สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มาติดตามในส่วนของลักษณะอากาศตั้งแต่วันที่ สิบสี่ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน กับทรงพลลมฟ้านะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอฝากทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์รวมถึงกดติดตามให้ผมด้วย ขอบพระคุณมากๆนะครับ ซึ่งจากภาพถ่ายดาวเทียมในวันที่ สิบสี่ ตอนบ่ายสาม ส่วนใหญ่ก็มีการก่อตัวนะครับของกลุ่มเมฆในพื้นที่ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคเหนือ และอีสานตอนบน ซึ่งมาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สิบสี่ จนถึง สิบห้า มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนและไทยตอนบนด้วยกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนำความชื้นจากพื้นที่ทะเลอันดามันอ่าวไทยเข้าไปปกคลุม ประกอบกับลมมีการพัดยกเข้าหาตัวของร่องมรสุมในพื้นที่เวียดนามตอนบน ประเทศลาวตอนบน และเมียนมาตอนบน ดังนั้นอัตราการพัดยกของลมค่อนข้างสูงในพื้นที่ประเทศไทยตอนบน สำหรับบริเวณภาคใต้ สังเกตว่ามันจะมีลิ่มความกดอากาศสูงเข้ามาแทนที่มรสุม เพราะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ส่วนใหญ่โดนหัวเกาะสุมาตราปิดกั้นเอาไว้ ดังนั้นฝนในภาคใต้ตอนล่างก็จะน้อยกว่าภาคใต้ตอนบนนั่นเองในวันที่ สิบสี่ จนถึง สิบห้า มิถุนายน ส่วนตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน จนถึง สิบเจ็ด มิถุนายนนั้น มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทางลมเปลี่ยนไป เริ่มปกคลุมภาคใต้มากขึ้น และมรสุมนั้นไม่พัดยกเหมือนกับวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า เนื่องจากไม่มีพายุเหนี่ยวนำในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้ ดังนั้นภาคใต้ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึง สิบเจ็ด การเกิดฝนก็จะกลับมาตกเพิ่มขึ้นสำหรับไทยตอนบนเมื่อไม่มีตัวเหนี่ยวนำของพายุ มรสุมอ่อนลงไป ดังนั้นการเกิดฝนก็อาจจะเบาลงไปในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนเมื่อเปรียบเทียบกับวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า มิถุนายนนะครับ ซึ่งมาดูในส่วนของลมบนกันต่อลม ห้าร้อย โดยในวันที่ สิบสี่ จนถึง สิบห้า มิถุนายนนั้น ลมฝ่ายตะวันตกก็ยังคงปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบน สำหรับบริเวณภาคใต้ในวันที่ สิบสี่ ลมบนอ่อนมากๆ และมีตัวแอนตี้ไซโคลนิกปกคลุมทำลายการเกิดฝน ดังนั้นภาคใต้บอกเลยว่ามีเมฆก่อตัวก็จริง แต่การเกิดฝนน้อยมากๆครับ ส่วนในวันที่ สิบห้า นั้น ภาคใต้เริ่มจะมีลมฝ่ายตะวันออกเข้ามาปกคลุม แต่ยังไม่แรงมาก ส่วนไทยตอนบนก็เหมือนวันที่ สิบสี่ มีลมฝ่ายตะวันตกปกคลุม ซึ่งทุกคนอย่าลืมนะครับว่าลมบนกับลมล่างทิศทางเหมือนกันในไทยตอนบนมันจะประสานซึ่งกันและกันดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ภาคกลางโอกาสการเกิดฝนยังมีอยู่นะครับสำหรับภาคอีสานฝนอาจจะลดลงไปบ้างจากการที่พายุเขาเคลื่อนตัวออกไปไม่มีตัวสาดฝนเข้ามาเมื่อเปรียบเทียบกับ สองถึงสาม วันที่ผ่านมา สำหรับภาคใต้เริ่มมีลมฝ่ายตะวันออกเข้ามาปกคลุมในวันที่ สิบห้า ดังนั้นภาคใต้ตอนล่างก็เริ่มมีฝนตกบางพื้นที่แต่ยังไม่หนักมากนะครับเพราะลมล่างเขาโดนหัวเกาะสุมาตราปิดกั้นเอาไว้ ส่วนตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึง สิบเจ็ด มิถุนายน โดยในวันที่ สิบหก มิถุนายนนั้น ลมฝ่ายตะวันออกปกคลุมพื้นที่ภาคใต้นำการก่อตัวของกลุ่มฝนจากทะเลจีนใต้เข้ามาดังนั้นฝนมีโอกาสเพิ่มขึ้นสำหรับไทยตอนบน ในวันที่ สิบหก ก็มีการพัดสอบของลมในพื้นที่ อีสานบน ภาคกลางตอนบนและพื้นที่ภาคเหนือ ดังนั้นฝนยังเกิดได้ในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและอีสานบนกับอีสานกลางจากลมพัดสอบระหว่างลมฝ่ายตะวันออกกับลมฝ่ายตะวันตกนั่นเอง ส่วนในวันที่ สิบเจ็ด ลมฝ่ายตะวันออกปกคลุมภาคใต้อย่างเต็มที่ทุกจังหวัด แล้วลมฝ่ายตะวันออกดังกล่าวเขามีการตวัด การตวัดก็คือเขามีการโค้งตวัด เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ไปพัดสอบกับลมฝ่ายตะวันตกเดิมที่ปกคลุมอยู่ในไทยตอนบนในวันที่ สิบเจ็ด ดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือต้องระวังกับอีสานบนมีโอกาสมีโอกาสมีฝนตกจากลมพัดสอบแต่เมื่อเรามาดูจากลมล่างแล้วในช่วงหลังจาก สิบห้า มิถุนายนนั้น มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ปกคลุมด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางซะมากกว่านะครับ สรุปนะครับในช่วงวันที่ สิบสี่ จนถึง สิบห้า ภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างบอกเลยว่าฝนตกค่อนข้างเบาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับไทยตอนบนกับภาคใต้ตอนบนในช่วงวันที่ สิบสี่ กับ สิบห้า ก็ยังมีโอกาสมีฝนตกนะครับโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในวันที่ สิบหก จนถึง สิบเจ็ด มิถุนายนนั้น พื้นที่ภาคเหนืออีสานและภาคกลางโอกาสการเกิดฝนยังมีอยู่นะครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคตะวันออกมีฝนตกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในช่วงวันที่ สิบหก จนถึง สิบเจ็ด มิถุนายนเพราะมรสุมเขาเริ่มอ่อนกำลังลงนั่นเองครับ และการกระจายตัวของฝนหลังจาก สิบห้า มิถุนายนนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่กระจายตัวหนักมากเหมือนกับช่วงที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมาดูปริมาณน้ำฝนตั้งแต่ สิบสี่ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน โดยในวันที่ สิบสี่ ตอนบ่ายสามมีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือนะครับและพื้นที่อีสานตอนบนกับอีสานตอนกลาง สำหรับภาคใต้ไม่มีฝนนะครับ สำหรับเวลาประมาณตอนค่ำในวันที่ สิบสี่ นั้น การเกิดฝนทั่วไทยลดลงไปอาจจะมีบ้างในพื้นที่จังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน ขุนยวม กำแพงเพชร ทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี มาดูในวันที่ สิบห้า เวลาประมาณตอนเช้านะครับ ก็มีโอกาสมีฝนตกในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ ตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก กำแพงเพชร อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี มีฝนตกได้ รวมถึงอีสานบนก็มีฝนตกได้บ้างบางพื้นที่นะครับ สำหรับตอนบ่ายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนั้น ก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคตะวันออก ในจังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี พนมสารคาม นครนายก สระแก้ว คลองหาด สอยดาว โป่งน้ำร้อน จันทบุรี ตราด ระยอง และจังหวัดชลบุรี ส่วนภาคกลางก็มีฝนตกในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล สามโคก พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง ท่าช้าง วงเวียนสระแก้ว สระบุรี มวกเหล็ก ส่วนอีสานนั้นก็มีฝนตกในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งส่วนใหญ่ฝนก็จะตกในพื้นที่ที่มีลมพัดสอบนะครับ บริเวณภาคกลางกับภาคตะวันออกในวันที่ สิบห้า ส่วนภาคเหนือนั้นก็มีฝนตกเหมือนกัน แต่ตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อย ในจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดน่าน จังหวัดลำปาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตอนเย็นในวันที่ สิบห้า นั้น มีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน รวมถึงพื้นที่อีสานกลางกับอีสานบน ต้องระวัง สิบห้า มิถุนายน ตอนเย็นมีฝนตกค่อนข้างดีนะครับ ส่วนภาคใต้ก็ยังไม่มีฝน อาจมีบ้างตอนล่างๆ เล็กน้อยนะครับ จากลมฝ่ายตะวันออกที่เริ่มปกคลุม ส่วนในวันที่ สิบหก เวลาประมาณช่วง เจ็ดโมงเช้านะครับ ก็อาจมีฝนตกบริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือ และด้านตะวันตกของภาคกลางนะครับ ตอนบ่ายในวันที่ สิบหก นั้น ก็มีฝนตกบริเวณด้านตะวันตกของภาคกลางกับพื้นที่ภาคเหนือจากการที่ลมเนี่ยมีการพัดยกขึ้นไปนะครับ และมีการพัดสอบของลม ระหว่างลมฝ่ายตะวันออกกับลมฝ่ายตะวันตกนะครับ สำหรับตอนเย็นจนถึงตอนค่ำในวันที่ สิบหก มิถุนายนนั้น ก็มีฝนตกได้ทุกจังหวัดนะครับในพื้นที่ภาคตะวันออก และฝนจากภาคตะวันออกก็จะเข้าสู่อีสานในวันที่ สิบหก เวลาตอนเย็นจนถึงตอนค่ำแถบจังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ต้องระวังนะครับ รวมถึงจังหวัดนครราชสีมาด้วย ภาคกลางก็มีฝนตกในจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สำหรับตอนดึกๆในวันที่ สิบหก มิถุนายนนั้น อีสานเนี่ยต้องระวังนะครับมีฝนตกหนักหลายจังหวัดเน้นอีสานล่างอีสานกลางและอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ ส่วนภาคใต้ก็เริ่มมีฝนตกเหมือนกันในวันที่ สิบหก มิถุนายนในจังหวัดนครศรีจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่จังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลารวมถึงจังหวัดสตูลจังหวัดชุมพรนะครับต้องระวัง สุดท้ายวันที่เจ็ดสุดท้ายวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเวลาประมาณตอนเช้านะครับก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้มากขึ้นเน้นภาคใต้ฝั่งอันดามันส่วนไทยตอนบนก็มีฝนตกเล็กน้อยในภาคเหนือนะครับ ส่วนช่วงบ่ายในวันที่ สิบเจ็ด ภาคเหนือก็มีฝนตกเล็กน้อยกับมีท้องฟ้าครึ้มๆรวมถึงภาคตะวันออกก็มีการก่อตัวของกลุ่มฝนบ้างบางพื้นที่นะครับ สำหรับตอนเย็นในวันที่ สิบเจ็ด เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑลแถบจังหวัดราชบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเพชรบุรี อุทัยธานีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพและปริมณฑลนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับตอนค่ำตอนดึกเนี่ยฝนจากพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกับภาคตะวันออกก็จะเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี ร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารกุฉินารายณ์กาฬสินธุ์ขอนแก่นอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งสังเกตนะครับว่าอีสานเนี่ยฝนก็จะตกในช่วงตั้งแต่ตอนเย็นเป็นต้นไปส่วนภาคตะวันออกภาคกลางก็มีฝนตกในช่วงบ่ายจนถึงตอนค่ำสำหรับภาคเหนือก็มีฝนตกได้ตลอดทั้งวันนะครับบางวันก็มีครึ้มๆแต่ฝนไม่ตกก็มีบางวันก็มีฝนตกแต่ตกไม่หนักมากนะครับหนักๆก็จะอยู่แถบจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากซะมากกว่านะครับ ส่วนภาคใต้ฝนก็จะเริ่มกลับมาหลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ